วันนี้พามาเล่นเกม Free Fire นะผมจะพามาเล่นนอกหมอกนั่นเอง นะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะพามาลงโรงสีนะครับผม mark ไว้ที่เกาะแก้ว แต่ไปลงโรงสีนะครับ
พวกผ่านกอสวรรค์
<laughs> เกาะสวรรค์นะครับ หลงมันเกาะสวรรค์ครับ เกาะสวรรค์ <laughs> ปกติมันเป็นเกาะแก้วเขามาเป็นเกาะสวรรค์นะฮะเขาเปลี่ยน
ตีหนึ่งพอดี
ใหม่แล้วนะฮะ ตีสองตีเขาจะตายให้เขาเบิ่งนะฮะ จังหวะนี้
แจกคิวกูบอกเลย
เขาเก็บสกาได้แล้ว แล้วก็ปืนอย่างบูมหูจักคือมัน
กูได้ขาว่ะ
เด้ โอ้ตรงนี้เป็นเกียอะไรวะแมงนี่ มันแลนบักอยู่เด้ นะทุกคน วันนี้เราจะพาชนะนะฮะ
เกือบแตก
วันนี้ผมจะพาที่หนึ่งนะฮะที่หนึ่งหางแถวนะฮะ กล้าเลยครับกูตีบอกส่วนตีนนี่
เกือบเหลือหนึ่ง
โอ้ยเสียเลือดเหลือหนึ่งพันก่อนกูแมงเอ้ยกูนึกว่าได้เลือดเหลือหลาย ผมจะพาโหดๆนะทุกคน
โหดแบบโคตรว่า
โหด โหดแบบโคตรพ่อโคตรแม่นะ
เปล่าดีไปซาตั้งแต่
มันอยู่ใสแล้วครับ อ๋อนี่ไงกูเห็นมันแล้วเห็นส่วนตีนมันแล้วกูก็แปลงร่างไปใส่มันมันก็ซัดกูไปแล้ว
น้อย
บักทำน้อยแล้วก็แตกนะฮะเป็นไงล่ะสุดยอดมาฮะ
แต่ลบเรือกับกู
แรงเกือบลบรัวนะฮะจังหวะนี้แรงมันอ่ะลบรัวครับกูก็เกือบลบรัวกันกูเหลือหนึ่ง
ดีหา ค้าอย่างเงี้ย
ฮะ
กระสุน AW
ก็มึงไปหนังหาสิ น้ำกูมีอยู่10 นัด ค้ากูอยู่กองศพกูเก็บมาแล้วกูเปลี่ยนเป็นอันนั้น
ล็อกเป้าบ่คะ
หื
ล็อกเป้าบ่
โมโห
มีเหรียญหลายแต่ว่าเก็บไว้ที่นี่
เออนั่นเก็บไว้ชุบเก็บไว้ชุบ เห็นไหมทุกคนผมจะพาโหดไปสักเกมสองเกมแล้วนะครับทุกคน ทุกคนต้องเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ซ่องบักกาฟิลด้วย สองมึงสองหยังวะกาฟิล ลืมซื้อสองมึงเลยด้วยมัน อ่านบออกน้ำภาษาอังกฤษ
ซื้อว่า
เขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ
น้องฟิวนะครับหรือน้องฟิวสุดหล่อ
เออสุดรอคือนะครับนี่แหละจำไม่ได้แล้วน้องฟิวนี่ เดี๋ยวขึ้นให้เบิ้งยุกกลางกับบานเลย
อืม
เดี๋
หกสาม
ยวขึ้นให้เบิ้งยุกกลางหน้าจอเลยครับทุกคน นี่แอคไซเราก็เบิ้งภาพประกอบฟิวเนาะ จุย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 มับ โอดแป้ว
หาดีไม่เก็บได้ดี มาตายนะ
โอ้โหเห็นไหมครับทุกคนน้องฟิวก็กากไปแล้วอะ อะไรวะโอ้โห
มันว่าแบบนี้มาถึง
ยิงมันก็บโดนนะฮะ ซ้ำมันเลยครับเพื่อเราจะเอาลูกซองนะครับเฮ้ยลูกซองไม่เราไม่เอาดีกว่า เราเล่นเอ็มตุ๊ดนี่แหละครับ ยามี2ครับแล้วเราก็ทิ้งไปแล้วก็เก็บยามา
เพื่ออะไร
แล้วกูไปหลงเปลี่ยนเป็นสเปซนะครับ <laughs> แล้วปุ่มกูก็ปรับมั่วแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้
ถือว่าครับ เป็นได้
ซื้อกูซื้ออย่างดีวะกูเปิดแนวซื้อแล้วซื้อไอวอนะฮะ เอาไว้ชุบปากกาฟิวก็พอ2 เหรียญเนี่ย <laughs> กูซื้อเบิดแล้วไม่ต้องชุบใครสักคนแล้วนะฮะ หายากันนะทุกคน กาฟิวมียาจะกอง
สาม
ไม่หน่อยเถอะ ผมมี8นะครับทุกคน วันนี้ผมจะพาเอาที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งหางแถว
หาโมงนะครับ
ผู้ใดอยากเล่นก็เข้ามาเล่นด้วยเด้อ
ตาแรกก็ถือว่าวอร์มโดดลงไป
แม่น
เฮ้ยมีคน
กว่าจะอัดได้ก็นี้ก็10คลิปแล้วนะครับทุกคน
แตก
กว่าจะอัดได้ก็10คลิปแล้วนะฮะ อัดบัตรได้ก็ลบออกลบออก
ตอนบวกเท่านั้นที่จะ
<laughs> ใช่ตอนบอกเท่านั้นที่จะอัด เวลาตายเราก็ลบออกนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวอายขี้หน้านะครับ
ขอกินนี้ประหยัดน้ำความ
เดี๋ยวเขาก็ว่า กากแท้บอกส่วนตีเอ็นแล้วสปอร์ตมันก็มาแล้วมันก็เกียบตามกูไปแล้วมาเลยมึงลงมามึงลงมา
มันเอาทำเนาะ
แตกแล้ว เป็นได้แล้วครับ
เว้ยกูตื่นเบิด
เฮ้ยรถเกียบระเบิดใส่กูเมื่อกี้
กูตื่นเสียงรถ
ทุกคนเล่นน้ำบอครับ
กูเอาโหดเลยครับ
แอนอยู่10 เกมชวนจะอัดได้เด้อ <laughs> จนเมื่อยเราบอกปลอบ
จากแบตเรียนลอยหนึ่งแบตเรียน40
อุตส่าห์แบนเรียน100จะว่าเรียน30จะเบิดแล้วเนี่ย เห็นบ่เนี่ยจะเบิดแล้วแบตจะเบิดแล้ว
ว่าสิอ่านได้
ส่วนสิอัดได้กูเล่นมา 3-4 เกมแล้วแม่งนี่ <laughs> กูเล่นมาได้แม่งก็ตายก็ตายก็ตายตายตาย
อยากสู้
เกมแรกแม่งคักเด้อ
มียา
ตายเอาตายเอาอยู่แม่งนี่อันนี้มันก็นานจอดครับโคตรเว้ยแม่งนี่ แม่งเอ้ยเสียบ้องถิ่ม ไม่หยังเฮาให้แผ่นกินผลิตใหม่ได้นะครับทุกคน
ดีนะตรงมีคนเอาไปหรอก
ไปสูบหลอกคนมาฮะ
เมื่อกู
<laughs> <laughs> กูได้ยากล่องหนึ่งได้ยากล่องหนึ่งไปห้าวหนีหนีหนีไปห้าวทุกคน วันนี้ผมจะพาโหนนะครับ ทุกคน
จะพามาเล่นนอกหมอกแต่กลางวงนั่นเอง
พามาเล่นนอกหมอกแต่ตอนนี้นี่อยู่ในวงนะครับ ทุกคนจะพามาเล่นนอกหมอกแต่อยู่ในวงนะฮะ เขาไปหมองเก่าปะเฮากาฟิลหอดูดาวปะเฮา เฮ้ยเสียงไม้ตัวดาฟันดาบ เออเห็นบ่น่ะมันซัดฮอแล้วมันซัดฮอแล้ว กูก็เจ็บกูก็เจ็บ กูก็เจ็บคือกัน
มันจอด
แตกเบิดนะฮะทุกคน เราก็จบเพียงเท่านี้นะฮะไปดูคลิปต่อไป
บอกสุดยอดละ
มาครับทุกคนแล้วเราก็มาต่อเกมต่อไปนะครับ ทุกคน เราก็มาจบกันที่เกมต่อไปนะครับ
ยาแท่งหลายอ่ะ
โหมดนี้เราต้องมาลงเซนทันยาคอยลาย
ตรงนี้สนับสนุน
ใช่เซนทันมันต้องมีพนักงานสักคนนะฮะ
เขาตอนรับ
เราต้องไปลงเซนทันใช่ไหมทุกคน
เขา
ยามันถึงจะเยอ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 ะ
ตอนรับเขาเดินมีแต่สู
ใช่แล้วส้นตีน <laughs> เขาต้อนรับด้วยส้นตีน เหมือนบิ๊กซีโลตัสบิ๊กซีขายฮี
เป้าดูเกิน
เขาต้องฟ้าวโดดๆแล้วก็ <laughs> โหนสลิงไป เกมเมื่อกี้กูเกือบได้ลบทีม
ไม่ได้เอาลบมาตีละนี้เลย
แม่งเอ้ยกูหัวร้อนมาคักเลยเมื่อกี้กูหัวร้อนมาคักเลย ค่า3แม่งบวก11เย็ดเป็ด
หัวโคโลผี
อะไรวะ ไปก่อนกูเลย <laughs> นั่นแหละสมควรแล้ว ตัวต้าหนาครับโอ้โหแมงลงหลายเลยมาทางหลังเขาเบิ่งที่แบบมีบักถือโหนสลิงตามเขามาซะด้วยวะ
หรือว่า
ตอนนี้กูต้องการยาอย่างเดียวกูได้ยาแล้วกูหนีไปหม่องอื่นเลยครับพี่ นี่คือไปอัน ยังก็เมาม้นยังก็อันนั้น
ไปหมองเลี้ยงเลี้ยงนี่แหละ
<laughs> เขาจะคอยไปหม่องวงไฟฟ้านะฮะ เมืองหินแก่นะฮะ เมืองหินเผานะครับทุกคน
เงินขึ้นนิดเดียวเนี่ย
<laughs> เกมนี้เขาจะบอยอมแพ้นะฮะ ถ้าเบิ้งโลดแล้วตอนนี้กูก็แหลกนะฮะ โทรศัพท์กูบ้าแล้วครับกูหัวร้อนกูก็จะทุบทิมนะครับ <laughs> แล้วกูก็จะซื้อใหม่นะแล้วก็โดนส้นตีนแม่นะฮะ <laughs> จะถูกด่าแล้วนะโดนส้นตีนเลยนะทุบหาพ่อมึงสิก็โดนด่าคำนี้นะครับทุกคน ใครที่ดูก็ต้องกดหัวใจครับกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่ให้มันตายนะฮะ และที่สำคัญติดตามไปเลยนะฮะ เพื่อจะได้ฟังความส้นตีนส้นตีนนะฮะ กูเล่นบันไดกูก็จะตายตายตายแล้วก็ลบทีมลบทีมลบทีมนะ กูลบมา20กว่าเกมแล้ว โอ้ แม่งเอ้ย เต็มเมมกูเบิดแล้ว หาคนดูกาฟิว <laughs> อยากถือส้นตีนนะ
ยังหาก็
ขอเห็นคนแล้วก็แลนนี่ขอเห็น
เล่นมาได้หลายตา เล่นมาได้หลายตาไม่ได้ใส่หลายกล้อง
วางสละ แม่งเอ้ยยาสามสี่กล่องแม่งเอ้ยไม่ได้ใส่จากกล่องเนาะยา20 30กล่องหุ่นเนาะแม่งไม่ได้ใส่จากกล่อง หมดนี่ยาไปใส่เบิดว่า เรากูเจอแล้วเว้ยกูเจอแล้วเว้ย
คือไทยมันของหลายว่าต้อง
เฮ้ยยาหลายอีหลีเด้บางครั้ง เมื่อเล่นมาได้กว่าเอาจากเส้นทันนี่แหละยาหลายดี ใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ไส้ไส้ไส้วันนี้นี่
ตัวเติมเกมนี่ใช่ไหม
เซ็นทรัล เซ็นทรัลทำไมไม่มีขนมปังกินวะ ทำไมบิ๊กซีมันมีวะเนี่ย GM ก็จะเปลี่ยนไปเป็น เซ็นทรัลบิ๊กซีนะ โลตัสขายต๊อดนะครับ มาซื้อของกับพี่เร็วๆมาซื้อของมาซื้อของมาซื้อของของ โอ้ยก่อ3นะฮะทุกคนโชคร้ายมากๆนะฮะ เขาต้องได้ก่อ4นะฮะ ถึงจะโชคดีนะฮะตอนนี้เหรียญเขามีเท่าไหร่วะ ตอนนี้เหรียญมี15นะฮะ ซื้อบัตรชุบชีวิตไหมฮะไม่ต้องซื้อหรอก เปลี่ยนเงินนะบัตรชุบชีวิตไม่ต้องซื้อนะซื้อกระเป๋า3นะ แล้วก็ ไอวอลนะแล้วก็ระเบิดนะฮะเหลือไว้4เหรียญเผื่อมันตายนะ
เกมเดี๋ยวกูขี่รถสปอร์ตให้เกมดีกว่า
แม่นแล้วฮะมากูก็เอาสปอร์ตคันนี้คือกันละวะ
ขี่รถสปอร์ต
กูได้สปอร์ตเหมือนกันเว้ย ฮ่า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 
ยาม
บักกาฟิวแมงบ่ปั๊ม บ่หายาจ้ากะหลังเลยบ้านนี่แลนออมซื้อคือยังอันคนขึ้นบ้านใหม่ไหมครับฟิวยางออกบ้านไหม <laughs> ถึงเขาจะมีเงินประมาณ30 ล้านแต่เขาไปเจอคนเขาก็ตายนะฮะ จริงๆด้วยอันนี้ไม่ได้โม้นะฮะ สมรักคำสิงสมควรดูไว้นะฮะ
โอ้ยยากคน
โคตรน้อยเชี่ยอะไรกระเป๋ากูเต็มแล้วเนี่ยยาเนี่ย เยอะชิบหายเลย ฮะ สาม <laughs> ห้ากล่องแล้วห้ากล่องแล้ว เอื้อเห็นไหมกูหาแนวอันนี้แล้ว กูหาวิธียาเบิดนะฮะ โดดขึ้นแล้วก็โดดลงมาตายนะ ตอนนี้กูจะไปไสต่อกูยังไม่ฮู้นะฮะ กูลืมแล้วว่ากูจะไปไสก็ไม่ฮู้นะฮะ ที่รู้ๆคือว่าไปข้างหน้านะครับทุกคน ถ้ากูแพ้เกมนี้กูก็จะไปเล่น GTA แล้วนะกูจะไม่เล่นแล้วอันนี้กูไปเล่น GTA แล้ว
ถ้าแพ้มันตามถนนไป
มาสิครับมาสิครับ
มา
เรามาหายาไม่ได้มาแข่งกันนะครับ <laughs> บางนี้มีคนมาฟ้าเหรอต้นแม่กับพี่โอ เฮ้ยบักได้ซักปืนวะ
มาแล้ว หาของตาย
เฮ้ยก็ระเบิดบักมันสิวะ
เอาระเบิดกู
แม่งก็กลัวเหรอแม่กูยังกูคือเดี๋ยวบ่ตายหามเลย
ไม่ใช่อะไร
<laughs> จังหวะนี้ผมน่าเกลียดแล้วนะทุกคนแล้วรถมันก็หางนะฮะ หางแล้วเขาก็หนีนะ มาดิใครอยากโดนตีนกูก็มาดิ
เฮ้ยมันบอกกิน
เรียบร้อยนะครับทุกคนคุณไม่น่าอาจอีกแล้วครับคุณต้องลบอีกแล้วนะฮะไปพบกันเกมต่อไปนะฮะทุกคนดูทุกคนดูเนี่ยโอ้โห-10เย็ดเป็ด จบเพียงเท่านี้นะครับเย็ดแม่ ตายอีกแล้วกูเย็ดเป็ด